โยเดมาซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม carx Street กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถของเราและตัวตึงอีกคันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็คือนิสสัน สามร้อย แซด เอ็กซ์ นะท่านผู้ชมนะเคอตรึงเคอตรึงหรืออีกหนึ่งชื่อในเกมนะครับก็คือนิสสัน สามสิบ แซด นั่นเองนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็แต่งมาคลาสสองเนาะแบบว่าตัวตรึงตัวจัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าจะมาเล่นตบบอสให้ดูนะครับวันนี้นะไปไปไป let's go let's go ไหนบอสอยู่ไหนอะบอส เค เอส อยู่ไหนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นบอสคลาสสองนะครับนี่เราจะมาตบบอสตึงๆโชว์เด็กน้อย <laughs> ให้เด็กน้อยดูซะหน่อยละกันนะหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่โค้กแล้วแม่งทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น CarX เลยนี่ไงน้องพี่กำลังจะเล่นให้ดูนี่แหละ CarX อ่ะ อืม CarX ไม่พอนะมึงจะคาที่กันนะ <laughs> โกตรึงโกตรึงนี่แคปสักหน่อยแคปสักหน่อยเขาเรียกว่าแคปเป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะคุณดูนะมากดตรึงกดแข่งเลยแข่งกับบอสนะครับอันนี้ผมแต่งมาจะเต็มอยู่แล้วคลาสสองไม่ต้องห่วงครับรถพี่มันโคตรตึง สุดจัดในย่านนี่ สุดจัดในซอยแปด เฮ้ย มาว่ะมาว่ะเอาดิขับสองเลยนะ เรียวิวได้ครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขับสองแต่แต่งจัดเต็มนะครับคนดูนะตบมาแล้วบอสนี่นับต่อนับหลายคนบอกว่าพี่โค้กตบแต่ตบแต่บอสคลาสหนึ่งเนาะนี่พี่ตบให้ดูนะบอสคลาสสองนะคนดูนะ ดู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  <laughs> What the fuck เลยเริ่มใหม่กว่ากูเฮ้ย กำลังจะโชว์ตึงโชว์ก๊อตสักหน่อยคนดูแม่งเออไปเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ หลบไปครับน้องรถแรงจะออกตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ก็มาดิครับ ไปเลยฮะตอนนี้ เรากำลังพยายามตามมันอยู่นะครับ เอ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
อยนี่รถคันนี้คุมง่ายครับคนดูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสนี่มันนักเลงแต่ว่าไอ้หนุ่มนี่มันใจมันนักเลงแต่ว่า แข่งรอบเดียวซะด้วยนะคนดูนะ เอาว่ะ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 บอสมันแรงคนดูแต่มันแรงไม่เท่าเราด็อกบอกเลย เฮ้ยผมคิดถึง อี โว เลยว่ะผมอุตส่าห์เป็นนั่งปั่น อี โว จนโหดนะคนดูคลาสหนึ่ง นี่ต้องกลับมาเล่น อันนี้อีกแล้วเหรอ บีกหน่อยครับบีกหน่อยครับน้อง เอาดีเอาดีเอาดี อยู่คนเดียวนั่นออโลนโอ้ยแข่งใหม่แล้วกัน <laughs> เมื่อกี้นี่กำลังจะโม่เลยนะคนดูนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันนี่ไงคนดูมันเป๋มันเป๋เมื่อกี้เนี่ยมันเป๋ไปโดนฟุตบาท เอาวะเอาวะเอาวะไอ้พวกนี้มันโหลดต่ำสุดเลยนี่มา อันนี้ผมยังไม่ได้แต่งจัดเต็มเท่าไหร่นะคนดูนะ อาจจะยังไม่ค่อยแรงมากอ่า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 บอสงูงูแล้วหนึ่ง ตัวตรึงตัวตรึง พยายามอยู่นะครับคนดูนะ เข้าโค้งให้เฉียบๆหน่อย ท้ายปัดสาดซีนะบอกเลย ตามเลยครับวู้โอ้โห แม่ดิฟอย่างดีนะคันนี้นะ ล้อหลังนี่ดิฟเลยแหละบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยบอทมันโหดจังวะ ปกติมันไม่โหดขนาดนี้นะนี่บอทนี่ เอ้ยไอ้นี่มันมีของไอ้นี่มันมีของ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไปดิ โอ้ตามมันไม่ทันเลยว่ะโอ้มันแรงจริงไงคันนี้นะ เฮ้ย แต่บอสคันนี้มันแรงจัดเลยว่ะ ผมชนะมันได้มายังไงวะคนดู ผมชนะมันได้ไงวะ อยากรู้เหมือนกัน โอ้แม่งโคตรพิ้วอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ พิ้วจัดเลยนะไอ้นี่นะไอ้หนุ่มนี่นะ เออ โอ้ทางตรงหุ้ยตามมันไม่ทันเลยว่ะคนดูนี่ผมติดสุดแล้วนะนี่ โหดว่ะ อันนี้โหดเลยผมยอมใจมันว่ะ โอ้ยรถ <laughs> กูเริ่มใหม่เลยดิ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะคนดูรอบนี้มันแปลกๆนะเฮ้ย บอสแม่งเก่งแปลกๆมามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยโน เฮ้ยมันโหดจริงคนดูอันนี้ผมยอมรับเลยรอบนี้ เอาว่าเอาว่าไปดิติดในตรัสเลยเดหนีก่อนผมยังผมอย่างแรกผมต้องฉีกมันให้ได้ก่อนนะฉีกพวกบอสให้ได้ก่อนคนดูอย่างแรก เบรกครับสวยเนี่ยผมจะเสียจังหวะตอนเข้าโค้งนะผมไปติดวิธีการแบบว่าเบรกนะครับเบรกของไอ้ไอ้นี่มาไอ้อะไรนะ ไอ้อีโวมานะท่านผู้ชมนะอีโวมันต้องเบรกนะครับ แต่พวกนี้มันไม่ต้องเบรกนะครับ ถ้าขับสี่มันต้องเบรกหน่อยนั่นกูว่าแล้วเฮียรถตัดหน้าโอ้ย รถตัดหน้าว่ะคนดู โอ้ยดูเถอะ โอ้โคตรเหี้ย <laughs> ดูรถตัดหน้าว่ะโอ้พระเจ้าโอ้ my gosh man เรียบร้อยกูว่าแล้วโคตรเลยเนี่ยอย่างงี้นะ เออ สู้กลับไปปั่นอีโวเราเหมือนเดิมดีกว่านะดูยังตรึงกว่าอีก เฮ้ยด่านนี้มันนั่นไงบอสแม่งกวนตีนจริงอย่างคนดูผมเบื่อเกมนี้มากเลยอะอยู่ๆรถแม่งก็ชอบออกมาตัดหน้าอะไรเงี้ยนะแม่ง street ของจริงเลยนะขี่ๆมากูกำลังจะชนะนะเฮียบอสแม่งมาตัดหน้าสักหน่อย โอ้แม่งแรงกันจัดเลยว่ะตามมันไม่ทันเลยเนี่ยคนดูนะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแรงจริงแรงจริง ผมพยายามตามอยู่นะคนดูมันตามไม่ทันเลยอ่ะ กูไม่เอาเรื่องนะพวกนี้ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เรียบร้อย ไป <laughs> โคตรแม่งเอ้ยคนดูมาเราจะเดินทางข้ามเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเราเดินทางข้ามเวลามาแล้วนะคนดูนะไปแข่งต่อดีกว่านี่เฮ้ยด่านนี้ได้อยู่คนดู เอาว่ะเอาว่ะโคตรึงโคตรึง อยากเจอพบรักเอาเลยดิ เชด พี่โกเป็นตึงจัดเลยครับพี่ เงี้ย ไปดิครับสุดหล่อปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง โอ้ยอย่าเบียดได้ไหม อย่าเบียดได้ไหมครับ ขึ้นสะพานดิ เฮ้ยเอาว่าเอาว่า ตึงจัดเลยตึงจัดเลย อืมติดในตัดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้ พยายามหนีห่าง บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็กดสุดอะบอกเลย เกิดตรึงเกิดตรึง ยาวๆฮะ อืมเว้ยแดงแดง ต้องชะลอหน่อยนะคนดูนะลงเนินลงเนินต้องใจเย็นๆเอาว่ะเอาว่ะเกิดตรึงเกิดตรึง อุ้ยแดงอีกแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลุดถนนนะนี่ โอ้โคตรฉีกอะตอนนี้ผมฉีกบอสเลยนะคนดูนะ ตึงจัดเลยว่ะตึงจัดเลยว่ะ ไปดิไปดิ เฮ้เฮ้บอย นี่ โกตรึงโกตรึง เฮ้ยโอ้โหหน้ารถ เตยรถสักหน่อย แห่งความเร็วตกเลยอ่ะคนดูดูดิ หลบไปน้องหลบไปน้อง บอดมันไล่เรามาแล้วนะคนดูนะ ว้าวว้าวอุ้ยบอดที่สองน่ากลัวนะเนี่ย มันขับเร็วนะคนดู ชะลอหน่อยครับคนดูเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ ก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยนะ อืมติดในตาจ้า เกอตรึงเกอตรึง เว้ยเว้ยเว้ย วิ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 สปานามานากิโรเวนเตี จุนเตจุนตา ชะลอหน่อยครับ ลงเนินเนียนๆไม่เซียนได้ไง เอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหแม่งโคตรตึงว่ะโอ้ผมครับแม่งตึงจัดเลยนะคนดูนะรอบนี้ เออเออเอาดีเอาดี อือหือ เนี่ยมันมันมันขี่ดีมากเลยนะ ผมต้องไปจูนใหม่ว่ะไปจูนเพิ่มหน่อยนิดหน่อย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โอ้ยแม่งไฟแม่งเลือนลาง ไฟแม่งโคตรพร่า โคตรพร่ามัว เอาว่ะเอาว่ะ ระวังนะครับอืมโค้งอย่างนี้เลยระวัง นี่ นานจะใช้ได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 ้ใช้เบรกมือนะคนดูนะ ไปเล่นใน อี โว นี่แม่งไม่ได้ใช้เลยเบรกมือเบรกอย่างเดียว อี โว มันเบรกแล้วมันสปัดนะเบรกมือเวลาเล่นเบรกมือ นี่โคตรึงโคตรึง ห้าพันนอๆครับคนดูเข้ากระเป๋าครับเก็บไว้ให้เมียให้ลูก <laughs> ตรึงเปรียเลยว่าตึงเปรีย มาถึงเวลาเดินทางข้ามเวลาอีกรอบหนึ่ง เอาว่าเอาว่าเดินทางข้ามเวลามาแล้วนะคนดูนะนี่เฮ้ยด่านนี้ได้อยู่ ทางเดียวด้วยทางตรง โคตรึงโคตรึงเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะจูนคันนี้จนโหดนะสำหรับคลาสสองนะ เออ จะมีรถบางคันที่เป็นคลาสสามด้วยนะครับ เอาว่ะเอาว่ะ นี่ตะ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  ตะตะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเว้ย รถผมมันความเร็วปลายมันเยอะนะคันนี้ ต้นกับต้นกับกลางอาจจะยังกินเขาไม่ได้นะแต่ปลายนี่ไม่แน่คนดูปลายนี่ตึงจัดเลย อีกในตัดเลยจ้าโอ้โห ที่หนึ่งแม่งแรงจังวะ เข้าโค้งครับจิ้มเลยโค้งนี้สวย โอ้ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าเข้าได้ดีอยู่ เฮ้ยเอาดีเอาดี นี่ถ้าโทรศัพท์มันไม่แหลกมันจะมันจะดีนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็เล่นบน Lenovo Legion สอง Pro นะเป็น Gaming Phone นะมันไม่ค่อยแหลกอยู่แล้วนะครับ ป๊าบป๊าบเข้าเนียนๆเข้าเนียนๆเห็นไหม เชดเอาว่า ผมเมื่อกี้นี้วิวเลยนะใจวิวเลยนะโค้งเมื่อกี้นี้นี่ เอาดีเอาดีเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ ชนะชิวๆอันนี้สามสิบเมตรมาแล้วว่ะ โอ้รถมันแรงด้วย ไม่ได้ไม่ได้ให้มันแซงไม่ได้ โคตรึงโคตรึงเอาว่ะพี่โคกแม่งตึงเปรี้ยเลยนะตึงเปรี้ย อีกห้าพันครับเข้าเป๋า นี่เดี๋ยวไปจูนดูสักหน่อยดิคนดู อืมต้องจูนหน่อยนะมีอยู่หมื่นกว่าบาทที่จะจูนหาหาร้านจูนแล้ว <laughs> หาร้านจูนรถแล้วมีอยู่หมื่นกว่าบาท ปะโถเว้ย ชุบเม่งมีอะไรเฮ้ยแถวไหนนี่จูนได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวยเข้าไปเลยครับ จึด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  ดูซิจูนอะไรได้บ้าง อย่างแรกที่ผมจะจูนจูนยังไงผมก็จะจูนเกียร์นะคนดูนะจีเกียร์นี่แม่งสำคัญอันนี้อันนี้คลัชใช่ไหม ชามเหรอไม่คลัชคลัช สองหมื่น นี่บวกเท่าไหร่วะ ultimate elite เท่าไหร่เนี่ยศูนย์จุดห้าเฮ้ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้อยู่หมื่นสามใส่เลยคันนี้ elite มา เฮ้ยตึงเปรียอะไรตึงเปรียมาไปแข่งอีกรอบหนึ่งแล้วกันถึงเวลาเดินทางข้ามเวลาอีกแล้วจ้า เอาว่ะเดินทางข้ามเวลามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตึงเปรียเลยพี่ตึงเปรีย รอบนี้ผมไปใส่อะไรนะ ใส่คลัชมาใหม่นะ เอาดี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 ไล่อยู่ไล่อยู่ ต้นมันยังหน่วงๆเนาะคนดูเนาะ แต่กลางเริ่มวิ่งแล้วโอ้โหโหแม่งเบียดกันโคตรเดือดอะ มันเถื่อนเกิน อ้าว สอยกอกลางมาแล้วหนึ่ง โค้งโง่เท่ากับไก่นะบอกก่อน นั่นไงกูว่าแล้วกูปีนแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเริ่มใหม่ กำลังด่าบอสตึงๆเลยอ่ะ <laughs> ตัวตัวเองโง่เองได้ไงเนี่ย <laughs> ปะโถเว้ย มาใหม่มาใหม่สุดหล่อคนเรามันพลาดกันได้ครับคนดูนะ อย่า เวลาเราล้มคนล้มอย่าซ้ำเข้าใจไหม เดี๋ยว <laughs> คนล้มอย่าซ้ำนะน้องนะ เข้าใจบอมากลา เฮ้ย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  มันคือนักเลงกันแท้คนดูดูสิ อ๋อเอารถปีรถปีรถปี มันก็ชนเดี๋ยวมันมีต้องมีสักคันที่ชนแถวนั้นน่ะ นี่กูว่าแล้ว นั่นไง <laughs> โคตรไกลโคตรไกลโคตรไกลเลยครับพี่ อันนี้แข่งรอบเดียวซะด้วยนะคนดูดูดิโอ้ทางตรงผมกินฉิวแล้วบอกเลย เจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆน้อง อืมเทิร์นเกียร์ซาเซบอกเลย ในตาทีเดียวนี่เยี่ยวเหนียวเลยครับ อืมกดเอาเถอะ เอาว่าเอาว่าตึงเปรียเลยตึงเปรีย ชึบ อืม ชิวชิวเปรียชิวเปรียเรียบร้อยครับน้อง เป็นไงล่ะห้าพันเข้ากระเป๋าครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม carx Street นะกับ Nissan สามร้อย แซด เอ็กซ์ ของพี่นะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นตัวตึงเขาเรียกว่าเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งของพี่เลยนะครับในเกมนี้นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ก็เติมมานะครับประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะมันนานแล้วคนดูผมเติมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเออเฮ้ยตัวตึงของพี่นี่มันก็เอาเรื่องอยู่นะคนดูอืม ขอฝากไว้ด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งเตือนให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile กันที Impact Free Fire และ Diablo Immortal Watch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานไลน์ Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะครับเติมถูกกว่าปกติ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งเตือนนะครับพี่โค้กชนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว